เอ้ย หน้ามันดีขึ้นจริงๆนะทุกคน คือมันเงาใสเลยอะ อยากให้กินจริงๆ อันนี้คือหยุดอยู่บ้านนะวันนี้ไม่ได้ไปทำงานก็ขออนุญาตพักหน้าแหละ ก็วันนี้ไม่ได้แต่งหน้าโชว์ทุกคนนะคะ เพราะรู้สึกว่าผิวมันต้องการได้พักผ่อน แต่ว่าด้วยความที่แบบปางกินตัวนี้เป็นประจำทุกวันเนาะ ก็ช่วยในเรื่องของผิวจริงๆอะ ผิวมันรู้สึกว่าผิวมันอิ่มน้ำ มันโกลว์ มันดูชุ่มชื้น มันดูหน้าเงาหน้าใสอะ แล้วก็ไม่ว่าจะเป็นผิวหน้าก็ตามนะ ผิวตัวด้วย ผิวคือผิวปางเงาทั้งตัวเลยทุกคน เพราะว่ากระปุกนี้จริงๆนะคะ แล้วก็ที่ชอบไปกว่านั้นคือเรื่องสิว ปางเนี่ยสิวหายนะ เพราะตัวนี้จริงๆ คือเมื่อก่อนแต่งหน้าเยอะเนาะ ชอบทำทรงแบบ ผมแบบเหมือนคนไม่ได้สระผมอะ ทรงแบบปอยเปียก เออ ปางก็ทำบ่อยมาก ทำจนเป็นสิวอะ แล้วรักษามานานก็คือไม่หาย จนมากินตัวเนี้ยแล้วมันตอบโจทย์มาก อยากจะแนะนำให้คนที่เป็นสิวได้กินนะคะ หรือใครสีผิวไม่สม่ำเสมออะไรเงี้ย รู้สึกว่าผิวแห้ง ผิวกร้าน ผิวมันไม่ออร่า ปางว่ากระปุกนี้ตอบโจทย์กับสาวๆมากๆ แล้วก็คือในราคา 290 อะ ปางว่าคุ้ม อัดแน่นมาให้เต็มกระปุกทั้งวิตามินที่มันเกี่ยวกับเรื่องผิวโดยเฉพาะก็คืออยู่ในกระปุกนี้แล้ว แล้วก็ในราคา 290 ปางว่ามันคุ้มค่ากับคนที่ได้กินอ่ะ มันราคามันจับต้องได้ทุกคนซื้อเหอะ มันช่วยในเรื่องผิวจริงๆอ่ะ ไม่รู้ว่าจะอธิบายยังไง แต่วันนี้ก็กล้าที่จะโชว์หน้า